Let the rain, the high the rain, the bang coming down, the door Jones, when the clouds coming down. You got the fella, the high the weather, the fast the better, you know me. In anticipation for precipitation, stack chips for the rainy day.
มีอะไรที่ มัน ทำให้เกิด
Change.
ใจอยู่ แม่ขาย
ประชดใช่ปะ
ไม่เขาไปไหน
Look, no clouds on the stone.
มันแล้วมันเดินมาเว้ย
Let the rain, the high the plane, the bank coming down with door Jones, when the clouds come down. You got the fella,
เฮ้ยทำอะไร
high the weather,
ไม่เลยพี่
fast the better,
มั่วละมั่ว ละมั่วละ
you know me. In anticipation for precipitation, stack chips for the rain. งงส่วนมันตรงนี้ไหนพี่เอ๊ะไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวนะ
เรือ
You know me and anticipation and precipitation is สักอย่างอะ
In anticipation for precipitation, stack chips.
ต้องฟังอีกทีนะไม่แน่ใจเหมือนกัน
เอ้ยงง
แต่ว่าหลังหลังหลังนั้นมันมีใช่ไหม
I'm รอผู้ชาย
anticipation precipitation stack อะไรสักอย่างนะ
Stack chips for the rainy day.
ส่วนยากอ่ะ
งงส่วนมัน
There's a fire starting in my heart.
I'm รอผู้ชาย
เฮ้ย
What?
อืม
มาเลยเหรอ
เฮ้ยหกหกหกถึงเจ็ดเจ็ดถึง
จะขยายอีกไหม
No clouds in the stone.
ฮะ
เป็นได้แอด ที่สามแล้ว
Let the rain with the bang coming down with door Jones when the clouds come we
เอาจริงเห รอ
ตั้งหนักเท่าไหร่ตั้ง
go. Where Rockefeller,
ฮะหนักเท่าไหร่
ตอนนี้อยู่ประมาณหกสิบกว่า
the high the weather, the fast the better,
ไม่ไม่เอา เอาเคยคิดว่าจะทำให้เท่าพี่ตูนนะสักสิบหก
you know me. In anticipation for precipitation. งง
เราก็เท่าไหร่
มา
โทรศัพท์ก็ไม่อยู่
ไอ้พี่ตั้ม
World apart, maybe in magazine.
นี่
ดูบ็อกเซอร์พี่
เอ้ยนะ Really?
I'm gonna make you happy.
Maybe in magazine, but you still be my star.
เรียน่าเอ้ย
เจมส์
Baby, 'cause in the dark.
เท้า
เขาทำตรงนี้ไหม
What is that? ไอ้ฟิวอยากไปเกาหลีอ่ะ
ทำอะไร
ไปญี่ปุ่นพี่
ไปนี่ก่อนไหม
ไปเกาหลีไง
เกาหลีเกาหลีหายอยากไปญี่ปุ่น
เจมส์หาเพลงดิ
โอ้ยทุเรศอ่ะเจมส์
เจมอย่าลามก
ลามกอ่ะ
เอ้าเวรละ
เกมลามกมากเลยเหรอเนี่ย
ที่สุดอ่ะ
เจมส์อย่าครับเฟรมอย่าเข้าใจเรา
สวัสดีครับ
ลามกมากเลย
ผิดนะ เฟรมอย่าเข้าใจเราผิดเราไม่ได้เป็นคน
แอปมาสิบเอ็ด week ไง
เออเราเห็นหมดแล้ว
แอปมาสิบ week มาปล่อยเอา week สิบเอ็ดกับสิบ
เออ
เฟรม
สอง
เออ
อย่าเข้าใจเราผิดนะ
มาปล่อยเอาวิสุดท้าย
เฟรมเราไม่ใช่คนลามกอย่างนั้นนะเฟรมเข้าใจเราผิด
ไม่ต้องครับหรอก
เดี๋ยวดูครับ
กางเกงเจมส์สวย
ดีแล้วพี่
ไม่เหมาะกับคนใส่เลย
มันสวยแล้วแต่ว่าเนาะ
เฟรมอย่าเข้าใจเราผิดนะ
เอาลง
เราคนดีเราไม่ใช่เฟรมนี่
โอ้โหไทยผมตรงอ่ะเหมือนต้นเลย
โอ้แสบเท้า
ถ้าผมตรงกับต้นก็โอ้โห
No clouds in my stone. Let it rain, I have a brain in the back coming down Dow Jones when the
จะ ชอบมาก
เอ้ย
clouds come gone. We rock a
เฮ้ยนี่เอามาทา ทาน้ำหอม
the hideaway.
อันนี้จะหยิกไปไหนไม่รู้เนี่ยผม
You know me.
ทั้งหยิกทั้งฟู
In anticipation from this imitation, stack chips for the rainy day. J J rain
เจมเจม
Baby, I have a story to be told.
เจม เจม
But
ได้
แน่ใจว่าต้องทาตรงนี้จริงเห
เจม
รอ
I'm gonna make you
กลิ่นมันจะออกเหรอ
เขาพักไงตรงชีพจร
น้ำแร่ไป เดินไปไป
บอกมัน
แล้วแล้ว
ต้องฉีดน้ำหอมมามา
แล้วบอกนับได้แล้วเบิร์แล้ว
ทำไมมันจะมันจะเป็นยังไงถ้าฉีดตรงชีพจร
ดวง อ่ะ
เพราะว่าตรงจุดชีพจรอ่ะมันจะเต้นใช่ป่ะ
อ่ะ ไม่อย่างนะ
มันเต้นอ่ะแล้วมันจะส่งให้
ไปเหลืออีกคนนึง
มันจะ
อ่ามันจะกระตุ้นความร้อน
โอ้โห รออย่างเดียวเนาะ
ให้ที่สุด
รออย่างเดียว
อะไรอยู่
ให้หน้าตาที่สุด
ดูสิวขึ้น
อะไร
ตรงนี้ผมใช่ตรงนี้ผมใช่
ไม่ทำอะไรเลย
เมินเฉยผมใช่
ไม่ได้เมิน
เจมผมก็สวย
ไม่แต่เรื่องที่
ไม่ใช่แต่
เฮ้ยแว็กแว็ก
เขารีบไหมเจม
เอา
แต่ความเจม
วันนี้ใส่แว่นไทยดีกว่า
ผมว่าใส่ดอกเงิน
ไทยวันนี้เราจะเป็นไทยนะ
โอ้ยร้อนมาใส่หรอ
อ่ะ
ตอนไหนได้บอกใส่มาใส่ไอเจ็บตา
โอ้อยากบีบสิว
เจ็บดา ให้เจ็บดากเหรอ
เจ็บตา
อ๋อ
อะไรต้น
ใครทำดักอะไรเมื่อคืน
What
ใครทำอะไรดักพี่
ใครจะทำอะไรด่าพี่ต้นอ่ะ
เจมอย่าให้มันมากไป
ทำเรื่องนี้เจม
อย่าว่าพี่ต้นเขา
ต้นก่อนเลยต้น ไม่ผมจะทำไหม จริงๆผมไม่ได้จะแกล้งจริง
Baby I have a story to be told But I've heard you
พี่แทนลองเป็นลูกทุ่งดิ
เออ Baby
Think of
me
Baby I have a story to be
To be told เออมันจะมีลูกอันนั้นหนึ่งตอนลูกที่แบบเป็นลูกทุ่งได้นะ
ผมจะหยิกไปไหนวะเนี่ย ทั้งหยิกทั้งฟูทั้งโอ้โห
พี่บอยชอบมากเลยอ่ะผมยิกๆอ่ะ
เฮ้ยลืมเกือบแกะสิวอีกแล้ว
ผมจะตรงไหน
ถ้าจะเป็นหงอนไก่ขนาดนั้นอะ
No clouds in my soul. Let it rain, I have a plane. The back coming down, Dow Jones where the clouds come and go. You
ถ้าเล่นกล้ามเยอะเท่าเจคอบจะน่ากลัวนะ
You know me ไม่น่ากลัวหรอก
มันต้องคัด ให้
Stack chip for the rainy day.
ไม่สูงไงก็เลยแบบ
ใช่ใช่
Back,
ปัญหา
เขาสูงไง
sunshine with a rainy day.
Let a mess sunshine. สูงเลย
ไม่ใช่
ถ้าเท่าเท่าไทยก็โอเคอ่ะผมว่า
แหมฉันก็ไม่ได้สูงกว่าแกเยอะเลยไทย
โอ้ย เกิดพระท่านตอนคนไทยกินนมไหม
ว่าผมตี
เข้าอย่างไร
โอ้อย่าเมาอย่าเมา
จะใช้คำว่าเราอ้ายเกิดไม่ทัน
อย่าเมาอย่าเมา อย่าใส่คำว่าเฮา
สมัยคนไทยดื่มนม
อย่าใส่คำว่าเฮาใส่
อ้ายเตี้ย
จะใส่คำว่าเฮาเบิงเบิงอย่าใส่คำว่าเฮา
ไม่ใช่
จึงเตี้ยกลมสาวไม่นิยม
สวัสดีครับผมไทยทีหนึ่ง ฉายาสูงโปร่ง
ลุงโป่ง
จึงเตี้ยกลมสาวไม่นิยมควงแขน
เออ
เขาชอบสูงส่วนต่ำล้ำ
เอานี่บอลเฟรมเนี่ย
เอา
เฟรมไม่ทำหยิบเลยพี่เหรอเฟรมมาดิ
เออทำแบบพี่ตพี่ต้อม
เนี่ยแป้งถอดออก
ไม่มันเฮ็ดจังสันได้ปะ
ได้ทำ
นั่นแหละทำจังสันได้
พยายามพยายามเลยนี่ นี่ต้องไปต้องไปเปลี่ยนอย่างนี้แล้วก็สาย
นั่นแหละ
ทำดิ
นี่ก็เป็น
นี่พี่จะสอนสมมุติถ้าเราไม่เป็นเอานี่มา
เฮ้ยผมผมไม่ใช้
เอา
ผมหน้าเป็นสิว โอเค
แล้วจะใช้อะไรล่ะ
โอเคได้กับอันนี้
มันจะทำมันจะอยู่เหรอ
ไม่ต้องเก็บ